ครับเรือคู่นี้ออกมาถึงประมาณ 50 เมตรแล้ว 50 เมตรแล้วไม่ยอมกันเหมือนกันทั้งคู่ใส่กันแล้วใส่กันแล้วชนิดที่เรียกว่าป่าชานานะครับยิ่งกว่ายิ่งกว่ายิ่งกว่านักมวยอีกตัวนี้ใส่กันเต็มที่ไม่รู้ว่าใครเป็นใครแล้วไม่รู้ว่าใครเป็นใครแล้วใส่เย็นๆใส่เย็นๆอย่างนี้อากาศเย็นๆอย่างนี้ถือว่ามันเหลือเกินมันเหลือเกินใส่กันสุดฤทธิ์ใส่กันสุดฤทธิ์ตกขอบใส่กันเต็มที่ใส่กันเต็มที่ทั้งคู่ใส่มาแล้วทั้งคู่ใส่มาแล้วพวกแฟนใส่มาเต็มที่ใส่มาเต็มที่เอารักไปต่อด้วย
ว่าแล้วแต่แบบนี้ไม่ได้เต็มที่แล้วเพราะว่าพายน่าจะรู้แล้วว่าใครหนีใครเพราะว่าอีกลำหนึ่งพายเจอกันมาหนึ่งเที่ยวแล้วเที่ยวนี้ก็เลยรู้แล้วว่าถ้าสู้ไม่ได้ก็ต้องออมแรงไว้พายเที่ยวหน้าแล้วจ้า
เอาละเว้ยพรยายเภาร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงกับเจ้าพ่อบุญเหลือเจ้าพ่อบุญเหลือแม่จะเข้าโค้งได้ไหมดูดีพี่น้องครับเข้าโค้งได้ไหมพรยายเภาพรยายเภาเข้าโค้งตั้งลำก่อนแล้วตั้งลำกันแล้วเจ้าพ่อบุญเหลือก็อัดบีขึ้นมาตั้งหัวเรือเอาเต็มเต็มเลยนะพี่เอาเต็มเต็มเลย
เอา ละครับพอใจเผาเปิดแบบนี้